ไกลไกลนี่น่าจะหลายปีไหมครับพี่เนี่ย ใส่ถาดเลยเนาะโอ้โห ไกลทุกใบเลยนะพี่ เอ๊ะบางใบมันเป็นสีชมพูด้วยเหรอพี่
ครับ อันนั้นหมื่นแปดตัวนั้น ตัวใหญ่
กระถางใหญ่นี่ใช่ไหมพี่
ครับตัวตัวเล็กหมื่นห้า
โอ้ ราคาดีเนาะ คือใหญ่ใหญ่จริงนะเนี่ย อ๋อนี่หมื่นแปดนี่หมื่นห้า
ครับ
หมื่นห้า หมื่นแปดเถอะเนาะ ไม่ถึงถ้าจะเอาเอาหมื่นแปดก็คุ้มกว่าเนอะแม่นะ อืม ทรงสวยทรงสวยพี่
อันนี้
ราคาเริ่มดีนะพี่เนาะ
ครับ
อะโลคาเซียหูช้าง เอ๊ะของพี่นี่เน้นใส่เป็นเอกระมัง ยกง่ายเหรอพี่ยกง่ายใช่ไหม ห้าพันบาทใช่ไหมพี่
ครับ
เออทรงสวยดีนะพี่ทรงสวยดีด่างครีมขาว
ครับ
เป็นของพี่ใบใบทำไมใหญ่ขนาดนี้พี่ เออใบใหญ่ว่ะพี่
อันนี้ยังเล็กนะใบมันจะใหญ่กว่านี้อีก
อ่ะ นี่ผมว่าปกติผมเห็นมันใบแค่ครึ่งเดียวนะพี่
ครับ
อันนี้ของพี่นี่คือแบบโอ้โหก็จะด่างสวยอะพี่
ครับ
เป็นด่างเป็นปื้นๆอ๋อครีมขาวเหรอพี่ ครีมขาว ยังไงพี่ราคายังไงครับเนี่ย ราคากี่บาทครับเนี่ย
อันนี้หมื่นห้าฮะ
หมื่นห้าแต่ต้นใหญ่เลยเนาะ
ครับ
คือต้น เพราะว่าสักสามฟุตเลยนะเนาะ โอ้หลังใบมันสวยอะพี่ผมว่า หลังใบสวยเลยนี่พี่ตั้งราคาไงครับเนี่ย
สองพันห้าเหมือนกันสองพันห้า
ฮะเท่าไหร่นะพี่
สองพันห้า
สองพันห้า ด่างทองหรือด่างเหลือง ไม่รู้ผมแยกไม่ออกเหมือนกันนะอ๋อมันมีใบหนึ่งที่คล้ายๆแบบ
ครับ
คล้ายๆทองนี่ใช่พี่ใช่ไหม โอ้ต้นใหญ่เลยวะ ของพี่ที่ที่สวนนี่คือเลี้ยงไอ้กวักใบโพเยอะเลยพี่
ครับ
เอาดีอันนี้สองพันห้าใช่ไหมผมพูดถูกใช่ไหมเนี่ย
ครับ
สองพันห้านะ โอ้ราคาได้นะพี่
ตามหลักเขาขายอยู่สามสี่พันแล้ว
ครับผม โอ้ ราคาเนาะพี่เนาะ
ครับ
เอ๊ะมีจำนวนไหมนะพี่โอ้มีลูกด้วยวะพี่ ที่ที่ที่สวนมีมีจำนวนอีกไหมเนี่ยมี
มีต้นเล็ก
อ๋อมีต้นเล็กใช่ไหมพี่ แต่ต้นต้นใหญ่นี่คือเท่ากันเลยสองอัน
ครับ
สองพัน
ครับ
โอ้แบบแน่นๆเลยเนาะ โอ้สวยว่ะ นี่คือลายลายอย่างชัดเลยนะพี่
ครับ
สองพันบาท
ครับ
ร้านไหนครับนี่ร้านพี่อะไรครับเนี่ย
สมคิดครับ
พี่สมคิดมีช่องทางติดต่อไหมครับอ๋อเบอร์ล่างก็เป็นเบอร์พี่ใช่ไหมศูนย์แปดสองสองห้าเก้าหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองเป็นเบอร์ไลน์ใช่ไหมพี่
เบอร์ล่างของผม ครับ ครับ
ได้หรือว่าจะมาจตุจักรก็คืออยู่โครงการกลางๆเนาะ
โครงการเก้า
โครงการเก้านะพี่
ซอยซอยสิบแปด
ขับเดินเข้ามาอีกนิดเดียว
ครับ
นิดเดียวได้ขอบคุณนะพี่ขอบคุณครับ